เล่นกัน สวัสดีครับ เป็นนะเป็นนะเป็นนะ ที่ด้วยนะเรามีเนี่ยเป็นที่
เกมเกมเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะมีมาแจมนิดนึง ต้องให้คุณเสกต้องให้คุณเสก ต้องให้คุณเสกถ้าอยากให้จัดอีกทีก็ต้องให้คุณเสก
นั่นแหละผมบอกเลยว่ารายการนี้ทั้งประเทศ
นี่แบบเก่งเก่งมาทั้งนั้นเลย
นี่มาจากเมืองทองเลยนะเนี่ย
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากผมบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นโอกาสให้กับเด็กๆ ไม่เคยเจอรายการใหญ่ๆขนาดนี้มาก่อน
ครับคู่ชิงอันดับที่3
เก่งๆมาร่วมแข่งกัน
ต้องให้โค้ช
ชนะเลิศ
เป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่า perfect ใช้คำว่า perfect ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบ สั้นๆ 2 วันแต่ 64 ทีมนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบจะ organize กันง่ายๆนะ ผมบอกได้เลย
ที่ต้องบอกทีมงานโอ้โหสุดยอด
สุดยอดครับผมบอกว่าขอให้จัดรายการดีๆอย่างนี้ให้กับเด็กๆ ได้มีโอกาสอย่างนี้
ต้องมาร่วมนะ
มาตลอดผมบอก
ส่งให้ทันนะ
เดี๋ยวไม่ผมพยายามหาแนวหนทางไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณโก้
พาไปตากแดดก่อน
โอเคครับ
พาไปตากแดดครับสวัสดีครับ
พร้อมด้วย นะครับชื่อของผู้คุมทีมนะครับที่เสร็จปั๊บ
คนก็มั่นใจมากขึ้น
ก้าวขึ้นมาข้างหน้าก้าวทำลบแล้วถอยกลับไปอยู่ณจุดเดิมครับ